สวัสดีครับผมตีใหญ่ใน พี วัน Review นะครับผม วันนี้นะครับผมอยู่กับตัวจอสองดิน Android นะครับที่มีไซส์ขนาด สิบ นิ้วนะครับเป็นของ ดี แซด เป็นรุ่น ดี หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ เอ นะครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็นจอ Android นะครับเป็น Android เวอร์ชันแปดนะครับ แรมหนึ่ง รอมสิบหกนะครับผม ตัวนี้ก็ จะมีแบบลูกเล่นพิเศษของมันนะครับคือตัวจอนะครับสามารถ หมุนนะฮะหมุนปรับได้นะครับผมจะเป็นซ้ายขวาหรือว่าขึ้นลงอย่างนี้ก็ได้นะครับผมก็เราปรับเป็นแบบแมนนวลนะครับ ซึ่งสามารถหมุนเป็นแนวตั้งอย่างนี้ก็ได้นะครับผม ก็เหมาะสำหรับการที่จะนำไปใช้งานในรถนะครับว่าเราจะปรับตำแหน่งไหนนะครับผม ตัวนี้นะฮะเป็นจอ Android ที่ เล่นแผ่นด้วยนะครับผมซึ่งช่องใส่แผ่นมันจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีช่อง ยู เอส บี อยู่ ด้านนี้นะครับผมตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น สองดิน Android นะครับที่มีบลูทูธนะครับผมซึ่งสามารถ บลูทูธเสียงเข้าไปได้นะครับแล้วก็ ตัวนี้ก็จะมี แอป YouTube มาให้อยู่แล้วนะครับผมก็จะเป็น ตัวนี้นะครับซึ่งจะมี YouTube มีแอป Google มาให้นะครับผม ก็อุปกรณ์ในกล่องของมันนะครับตัวนี้ก็จะมีตัว จี พี เอส นะครับเป็น จี พี เอส แบบ ระบุตำแหน่งนะครับแล้วก็ด้านหลังของมันนะเรามาดูด้านหลังนะครับผม ก็ก็จะมีตัวชุดปลั๊กไฟนะครับมาให้หนึ่งชุดนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น เสา Wi-Fi นะครับผม สำหรับลูกค้านะครับท่านไหนที่สนใจนะครับสามารถโทรมาสอบถามได้ที่ พี วัน เชียงใหม่นะครับเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง หก ศูนย์ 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 สาม นะครับ ไลน์ก็จะเป็น ไอ ดี เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง หก ศูนย์ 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 สาม นะครับแล้วก็เยี่ยมชมสินค้าได้ที่เว็บไซต์ครับ โปรมาร์เก็ต ดอท คอม นะครับสำหรับวันนี้ผมตีใหญ่ขอลาไปก่อนครับผม